ขอแชร์ความประทับใจนะคะ ในตัวสินค้างาดำและเม็ดผักนะคะ แล้วก็ไฟโตเอสนะคะอันนี้คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของหนูนะคะ คือคุณพ่อคุณแม่นะคะ คือท่านก็สุขภาพก็ไม่ค่อยแข็งแรงนะคะชราภาพแล้ว เพราะว่าอายุก็หลักเจ็ดแล้วนะคะพี่ๆคือคนอายุหลักเจ็ดแล้วคือก็ ร่างกายจะไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ปวดแข้งปวดขาปวดเอวเดี๋ยวก็ปวดนั่นปวดนี่โรคอื่นๆก็ตามมามากมายเลยนะคะคือหนูเป็นเสาหลักในครอบครัวต้องดูแลท่านให้อย่างดีเลย แต่ว่าด้วยภาระและหน้าที่แล้วก็แบบคือต้นทุนเราไม่มีเนาะเราก็ต้องทำงานหาเลี้ยงครอบครัวส่งเสียทางบ้านแล้วก็ส่งเสียลูกๆที่กำลังศึกษาอยู่นะคะทำให้ต้องดันด้นออกมาจาก บ้านมาหางานทำนะคะ เพื่อที่จะมีเงินรายได้จุนเจือครอบครัวนะคะ คือ พ่อกับแม่พออันนี้ท่านก็แบบปวดขามากๆเลยนะคะไม่กล้าโทรมาบอกลูกไม่กล้าทักบอกลูก จนว่าได้หนูได้โทรกลับไปบ้านคุณพ่อก็แบบ คือท่านป่วยนะคะเป็นมะเร็งนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะ ท่านใดที่กำลังทานอาหารอยู่หรือว่าทานข้าวอยู่นะคะ คืออันนี้พ่อหนูเป็นมะเร็งในอัณฑะเนาะ ทีนี้คือแบบ ทรมานมากๆเลยคือเลือดมีเลือดไหลออกด้วยอะค่ะ คือท่านก็ไม่กล้าบอกลูก คือหนูก็โทรกลับบ้านโทรบ่อยนะโทรทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นเพื่อเช็ค ความแบบเช็คแบบทำให้เราสบายใจว่าพ่อแม่เราเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยสุขสบายดีไหม ทีนี้พอโทรไปนะคะ โอ้ ขออภัยด้วยนะคะน้ำเสียงหนูไม่ค่อยดี พูดถึงเรื่องนี้แล้วทีไรแล้วก็เจ็บใจจริงๆ ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่อยากจะแชร์เพื่อที่แบบ อยากให้พี่ๆทุกท่านหรือว่าน้องๆท่านใดที่เข้ามาในห้องสภากาแฟจะได้มีกำลังใจสู้ต่อไปนะคะ ด้วยความที่แบบท่านทรมานมากนะคะอดไม่ได้ทนไม่ได้จึงโทรมาบอกลูกนะคะว่า หนู พ่อมีเลือดออกในอันนั้นมันเป็นหนองด้วยแล้วก็มีเลือดจึงได้บอก ลูกนะคะแบบทนไม่ไหวแล้วจริงๆแบบเดินจะไม่ไหวแล้วหนูก็เลยบอกว่าเอ้าพ่ออย่างนั้นเดี๋ยว พ่อไปหาหมอนะไปหายังไงอายหมอพ่อก็บอกเนาะอายหมอพ่อไม่ต้องอายนะพ่อเพราะว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นอ่ะหนูทำงานไม่ได้นะหนูไม่มีกำลังใจทำงานนะ ก็เลยบอกพ่อไปนะ พ่อเลยบอกว่า เอาอย่างนี้ เดี๋ยวพ่อไปหาหมอให้พี่พาไปหาหมอเพราะพ่อเดินไม่ไหวพ่อเจ็บมากเลยพ่อเลยบอกงี้เนาะ หนูเลยบอกว่าเดี๋ยวพ่อไปบอกหมอนะว่าพ่อเป็นอะไรนี้พ่อไม่กล้าบอกเพราะพ่อกลัวหมอด่าพ่อบอกเดี๋ยวให้พี่พาไปเดี๋ยวพี่พูดแล้วเวลาหมอขอดูให้พ่อเปิดให้แกดูนะ พ่อก็บอกทำตามนะคะพอไปถึง แบบว่า คือแบบอาการของท่านรุนแรงแล้วตอนนั้นอ่ะคือมีทั้งเลือดมีทั้งเป็นทั้งหนองเป็นทั้งเลือดเนาะ หมอก็เลยแบบส่งตัวเข้าโรงพยาบาลสุรินทร์เลยค่ะ ปรากฏว่าท่านอ่ะเป็นมะเร็งนะคะเริ่มเป็นมะเร็งระยะแรกค่ะพี่ๆ คือต้องตัดปลายมันออกนะคะคือทรมานมากเลยเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะแบบเวลาคือเรามันขาดส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเนาะมันทำอะไรก็ทำลำบากคือมันอยู่ในร่างกายของเราอ่ะทีนี้หมอก็ทำการรักษาอยู่คือให้นอนโรงพยาบาลอาทิตย์นึงไอ้เราก็แบบคือใจไม่ค่อยดีแล้วเนาะพ่อแม่เราแบบสุขภาพไม่ค่อยดีไม่รู้จะทำยังไงคือตอนนั้นวินาทีนั้นอ่ะ upline นะคะ upline ของหนูผู้แนะนำที่แนะนำหนูเข้ามาใน Lion Mall เนี่ยก็แบบโทรหาหนูติดตามหนูตลอดหนูก็ขอขอบคุณพี่รัชนีมากเลยนะคะที่ติดตามหนูที่บอกหนูว่าคอยติดตามคอยบอกหนูว่าเป็นอาการยังไงหนูก็คือแบบอัดอั้นตันใจมากเลยกลั้นไว้ไม่อยู่ก็เลยต้องบอกพี่เขาว่าพี่พ่อหนูน่ะเป็นมะเร็งหนูไม่อยากทำอะไรแล้วคือแบบหนูไม่มีใจจะทำงานแล้วหนูอยากกลับบ้านอยากไปดูพ่อทีนี้ พี่เขาก็เลยบอกหนูนะคะบอกว่า ใจเย็นนะมันมีทางรักษาของพวกนี้เดี๋ยวถ้าพ่อออกจากโรงพยาบาลแล้วนางลองเอางาดำกับเม็ดผักนะให้พ่อกินนะ เดี๋ยวคือ ตัวนี้นะงาดำนะมันช่วยรักษาเซลล์มะเร็งได้นะนางพี่บอกให้ พี่คือหนูก็เลยบอกว่าตั้งแต่หนูสมัครเข้ามาไลออนมอนะพี่หนูยังไม่เคยเข้ามาศึกษาเรื่องพวกนี้เลยเพราะว่าหนูพอเข้ามาปุ๊บปัญหาในชีวิตหนูก็เข้ามาปัญหาในครอบครัวหนูก็เข้ามาหนูไม่มีกระใจแล้วค่ะพี่เอานางเชื่อพี่นี่พี่จะบอกเอาเดี๋ยวพี่ดึงนางเข้าในกลุ่มสภากาแฟกลุ่มที่พี่ดึงนางเข้าที่พี่ส่งลิงก์ให้นางทุกวันทุกวันอ่ะนางเข้ามาศึกษานะใจเย็นๆเดี๋ยวค่อยคิดทุกอย่างมีปัญหาทุกอย่างมีทางแก้นะนางหนูก็เลยแบบตั้งสติเอาไว้แบบหนูลองเชื่อพี่เขาดูซิแล้วหนูก็ตัดสินใจเข้าไปฟังในห้องสภากาแฟไปศึกษาตอนทุ่มนึงนะคะคือผลปรากฏว่า มันมีแนวทางที่จะแก้ไขที่แบบจะช่วยรักษาพ่อหนูให้หายนะหนูก็เลยแบบเอาพี่งั้นหนูตัดสินใจขอเป็นงาดำกับเม็ดผักนะนางมันมีโปรโมชั่นนะถ้านางเป็น diamond เนี่ยคือจะดีมากๆเลยนะนาง ถ้านางเป็น diamond มันจะคุ้มค่ามากเลยคือตอนนั้นช่วงนั้นก็บวกกับที่หนูเคยแบบคือมาอยู่ในจุดที่ศูนย์นะไม่มีตังค์หนูก็เลยแบบเอางั้นโอเคก็ได้พี่แบบยอมลงทุนสักอีกตั้งนึงถ้าเกิดแบบครั้งนี้ไม่มีอะไรดีขึ้นน่ะหนูก็จะแบบจะไม่ทำอะไรอีกแล้วเพราะว่าตอนเนี้ยคือสิ่งเดียวที่หนูทำได้คือหนูต้องการมีตัวช่วยที่จะมารักษาพ่อหนูให้หายจากอาการป่วยตอนนี้เพราะว่า ถ้าเกิด เราไม่มีคนที่เรารักอยู่ด้วยแล้วเราก็ไม่รู้จะสู้ไปทำไมหนูก็เลยพูดอย่างเงี้ย ค่ะทีนี้คือดีมากๆเลยแบบงาดำตัวเนี้ย หลังจากที่พ่อหนูออกจากโรงพยาบาลนะคะสินค้าก็ได้ถูกจัดส่งไปที่บ้านหนูก็แนะนำให้พ่อหนูอะ ใช้ไฟโตเอสก่อนนะคะดื่มไฟโตเอสค่ะ พ่อ ก็บอกว่าหนูมันจะได้ผลเหรอพ่อถ่ายทุกวันเลยอ่ะ3 วันแล้วเนี่ยที่พ่อถ่ายเพราะว่าพ่อกินทุกวันพ่อ ถ่ายนั่นแหละดีแล้วมันคือมันขับของเสียออกจากท้องพ่อนะพ่อฟังหนูนะแล้วพ่อกินไฟโตเอสเสร็จแล้วปุ๊บงาดำกับเม็ดผักเนี่ยคือพ่อค่อยกินทีหลังกินอย่างละ2 เม็ดกินเช้ากินเย็นนะพ่อสินค้าที่จัดส่งไปให้น่ะคือมันมีเยอะพ่อกินได้เลยแล้วหนูจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อให้พ่ออีกพ่อจะได้หายแกบอกงี้หนูบอกเรื่องนั้นพ่อไม่ต้องกลัวพ่อไม่ต้องห่วงหนูทำงานหนูมีเงินหาให้พ่อเนี่ยหนูมีเงินนะเนี่ยถ้าหนูไม่มีเงินหนูไม่ซื้อให้พ่อหรอกหนูก็พูดปลอบใจเนาะที่เราคือความที่เราคิดถึงและห่วงคนทางบ้านเราอยากให้คนทางบ้านหายอ่ะพี่รู้สึกว่าคือวินาทีนั้นคือเราทำอะไรก็ได้ที่แบบคือคนที่เรารักอะต้องหายต้องมีสุขภาพแข็งแรงเพื่อที่อยู่กับเรานะคะทีนี้พ่อหนูก็เชื่อหนูนะ ทานงาดำกับเม็ดผักอย่างละ2 เม็ดเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะ อาการของท่านนะคะจากที่แผลน่ะที่เราถูกเฉือนออกใช่ไหมเราต้องมารักษาตัวคือแผลแห้งไวมากเลยค่ะ แล้วคืออาการของพ่อน่ะคือมี ก้อนเนื้อประมาณเกือบ2 เซนนะคะอยู่ที่ ท้องน้อยนะคะ มันจะโผล่ขึ้นมาประมาณ2 เซนคุณหมอบอกนะคะทีนี้คุณหมอก็นัดตรวจทุกเดือนเนาะ ทีนี้พ่อไปหลังจากที่พ่อทานได้เดือนนึงเนี่ยงาดำกับเม็ดผักหนูแล้วพ่อไปหาหมอหมอบอกว่าเอาก้อนเนื้อของพ่อเนี่ยยุบลงนะคะ คือก้อนเนื้อเนี่ยหมอยังไม่แน่ใจนะว่ามันจะเป็นมะเร็งด้วยหรือเปล่าแต่ว่ามันยุบลงอ่ะจากที่เป็น2 เซนอ่ะเหลือเซนนึงเนี่ยมันมองพอมองเห็นหน่อยๆแล้วหมอไม่สามารถที่จะวินิจฉัย แต่หมอขอวินิจฉัยว่าก่อนว่ามันเป็นก้อนเนื้อธรรมดาเพราะว่ามันยุบเร็วมากเลยหมอบอกอย่างนี้นะคะทีนี้หนูก็เลยบอกว่า พ่อก็เลยบอกหนูว่ามันยุบลงเร็วมากพ่อดีใจมากเลยหนูบอกว่าใช่แล้วพ่อเราเจอตัวช่วยที่ดีแล้วหนูก็เลยถามหมอว่าหมอเราต้องทำคีโมทำอะไรไหมไม่นะเพราะว่าหมอตรวจดูอาการคุณตาแล้วเนี่ยคุณตาอาการแบบ เร็วรวดเร็วดีขึ้นรวดเร็วผิดปกติกับคนทั่วไปอ่ะแกก็บอกอย่างนี้เนาะทั้งที่พ่อก็เป็นคนที่แบบว่า อาการที่มาวันนั้นอ่ะเป็นรุนแรงมากเลยอะค่ะจากคนน้ำหนัก75นะคะเหลือ60อ่ะจนถึงวันนั้นอ่ะ60นะคะทีนี้พอหมอบอกว่าอาการคุณตาน่ะหายเร็วมากเลยเนี่ยคือแบบมันแผลมันแห้งเร็ว ธรรมดาคนอายุประมาณเนี้ยแล้วมีความดันด้วยมีโรคแทรกซ้อนอ่ะไม่หายเร็วขนาดนี้นะหมอบอกงี้นะทีนี้หนูก็เลยบอกว่าอุ้ยพ่อคือแอบกระซิบกันพูดกันเนาะเนี่ยของเขาดีจริงๆนะพ่อเนี่ยต่อไปหนูจะซื้อให้พ่อกินตลอดนะพ่อจะได้หายไวๆทีนี้หลังจากที่กลับมาจากหาหมอนะคะก็เลยบอก พ่อว่า เนี่ยหนูเป็นสมาชิกอยู่หนูกินตัวนี้หนูจะสั่งให้พ่อกับแม่กินตลอดนะพ่อกับแม่ไม่ต้องกลัวยังไงเราก็หายเราก็สู้ไปด้วยกันจะอยู่กับหนูอยู่ดูแลความสำเร็จของลูกๆอยู่กับลูกกับหลานตลอดไปหนูก็เลยบอกเองว่าพ่อบอก ได้พ่อสู้พ่อแบบเพราะว่า ของหนูมันดีจริงๆแหละถ้าพ่อกินพ่อขนาดพ่อกินแล้วพ่อมีแรงนะครั้งแรกพ่อกินแล้วพ่อปวดแข้งปวดขามากเลยแต่พอหลังๆมาพ่อกินแล้วมันดีมากแผลก็หายเร็วมากแห้งเร็วมากวันไหนพ่อไม่ได้กินอ่ะพ่อก็ไม่มีแรงเนาะแต่พอได้กินอ่ะคือพ่อมีแรงที่พ่อมีแรงเดินกระปี้กระเป๋าแบบร้องเพลงอะไรได้แบบทำอะไรได้ทุกอย่างคืออารมณ์ดีร่างกายพอร่างกายอยู่ตัวสุขภาพดีขึ้นอ่ะแกก็อารมณ์ดีเนาะคนแก่แล้วแกก็สามารถที่แบบว่าจะส่งต่อบอก คนแก่ที่อยู่ข้างๆบ้านนะให้หนูได้ค่ะคือตรงนี้นะแบบเป็นอะไรที่แบบหนูภูมิใจและดีใจมากๆเลยค่ะเพราะว่า หลังจากที่หมอเคยนัด เดือนต่อเดือนนะคะตอนนี้หมอนัด3 เดือนครั้งหนึ่งนะคะเพื่อที่จะไปดูแผลและดูก้อนเนื้อไอ้ตัวที่ว่ามันขึ้นมาที่เหลือเซนหนึ่งเนี่ยค่ะ คือแบบ อยากจะบอกว่าคือสินค้าของเราอ่ะไม่ใช่แค่จะ ทานแค่ไอ้ทานเพื่อบรรเทาอาการแบบ ปวดแข้งปวดขาหรือว่าเซลล์มะเร็งเฉยๆนะคะแต่ว่ามันให้มากกว่านั้นคือแบบมันช่วยทำให้หนูอ่ะ มีกำลังใจในการทำงานมีกำลังใจในการสู้ต่อไปเพื่อที่จะแบบให้คนที่เรารักอยู่กับเราตลอด เพื่อที่แบบเราจะได้ อยู่ดูแลความเขาจะได้มีกำลังอยู่ดูแลความสำเร็จของเรานะคะคือวันนี้ก็ถ้าพูดเยอะพูดมากเกินไปหน่อยก็ ขอขอบคุณท่านดร.มนัสไลออนนะคะขอบคุณบริษัทไลออนมอนะคะที่ผลิตสินค้าดีๆทำให้เราได้มีโอกาสเข้าถึงทำให้คนรากหญ้ามีโอกาสได้ทานสินค้าราคาหลักร้อยแต่คุณภาพหลักพันเกรดพรีเมียมทำให้เราได้มีโอกาสสร้างรายได้กับสินค้าที่เราทานทำให้เราสามารถแนะนำ พวกพี่ๆหรือว่าคนที่เรารู้จักได้นะคะ ทำให้เรามีสุขภาพดีและสามารถต่อยอดสร้างรายได้ได้อีก หนูก็ขอคืนไมค์ให้ MC กุ้งค่ะขอบคุณมากค่ะ
ฟังไปด้วยน้ำตาก็ซึมๆนะทุกคนเนาะ ก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้นะคะน้องนางเนาะแล้วก็ให้คุณพ่อหายไวๆนะคะสินค้าของเราคือเคยมีคนบอกว่ามันอะไรจะดีขนาดนี้นะคะถ้าคุณไม่ได้กินเองคุณจะไม่เข้าใจเนาะถ้าคุณไม่ได้ใช้เองคุณก็จะไม่มั่นใจว่ามันดีมากๆตบมือให้กับน้องนางนะคะเป็นเลข666นะคะเป็นเลข999นะคะสำหรับ สินค้าที่ดี แล้วก็เป็นกำลังใจสู้ไปด้วยกัน แล้วก็สำเร็จไปด้วยกัน ฟังแล้วพี่กุ้งก็รู้สึกว่า ไม่ว่าน้องนางจะมาแชร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องซันเนาะมันคือความรู้สึกเดียวกันที่เราเองเข้ามาอยู่ในกับไลออนมอในครั้งแรกที่เรามาทำครั้งแรกบางคนอาจจะไม่เปิดใจเนาะบางคนก็เขาไม่เห็นด้วย แล้วก็ในเรื่องของสินค้าก็ดี บางทีเราอาจจะเจอปัญหามรสุมเนาะไม่ว่าจะสุขภาพครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นสุขภาพตัวเอง แต่บางคน คือมันไม่มีทางออกอะแต่ทีนี้สำหรับน้องน้องนางเองหรือว่าน้องสันที่เมื่อกี้พี่กุ้งฟังพี่กุ้งก็รู้สึกนะคะ รู้สึกอย่างหนึ่งก็คือ มันคือโอกาสค่ะ ที่วันนี้เรามาเจอหลายคนเห็นโอกาส แต่ทิ้งโอกาส แต่สำหรับสองคนนี้คือมองเห็นโอกาสแล้วก็หยิบโอกาสขึ้นมา มากินมาใช้ดูแลสุขภาพได้ครอบครัวได้ชีวิตพ่อกลับมานะคะเนาะแล้วก็น้องซันเองก็เป็นคนหนึ่งที่พี่กุ้งฟังแล้วก็รู้สึกว่า มันก็โดนใจของใครหลายคนเหมือนกันที่เจอเหมือนน้องเขาเลยนะคะเราไปทำงานประจำบางที่เขาไม่ได้เห็นด้วยนะทุกคนใครที่ทำงานประจำเนาะ เราไปทำอีกอาชีพหนึ่งหรือว่าทำงานอีกเสริมหนึ่งเนี่ย มันไม่มีเจ้านายคนไหนเขาให้เราทำงานเพิ่มอีกนะคะเขาก็จะให้เราใช้เราเต็มที่100%เลย แต่สำหรับน้องนาง โทษทีค่ะสำหรับน้องซันเนาะเขาก็เลือกที่จะให้ ความสำคัญกับอนาคตของเขาก็คือเลือกงานใหม่ค่ะ นี่แหละค่ะ นี่คือคนที่คิดแล้วก็อยากจะประสบความสำเร็จเนาะขอชื่นชมทั้งสองคนเลยที่มาแชร์นะคะ